เดี๋ยวเราจะกินโต๊ะจีนข้างสุสานนะจ๊ะ รองเท้าก็คือหลุยส์วิกตองนะ
ช่วงนี้ทองแพงนะคะ
หญิง
ทองแท่งก็มา
ทองแท่ง
ทองแท่งก็มา โอ้โหนี่หลายสิบบาทนะคะเนี่ย
นี่เขาบอกว่าอร่อยทุกจานหมดทุกจาน เจลลี่ อร่อยหรือเราหิว อร่อยทุกจานเหรอ เราหิวแหละ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันแล้วนะคะในช่อง Tabbii.K ตอนนี้เป็นเวลา กี่โมงอะ6:25นะคะ เรากำลังจะไปเชงเม้งเชงใจ ไม่เคยทำแล้วก็คือไม่คิดจะทำแต่ว่าคิดขึ้นมาได้ มันก็เป็นอีกมุมที่เพื่อนๆไม่เคยเห็นเนาะ ตอนนี้นะคะไปกับคุณพ่อ สองคนแม่ติดโควิด น้องก็คือไม่ว่างเลยสักคนบิ๊กก็ต้องเลี้ยงลูกนะจ๊ะ ก็มีฉันกับคุณพ่อนะฮะมากันสองคนนะคะ เวลามาเชงเม้งใช่ปะเราจะมีแบบ traditional ก็คือพี่เลี้ยงจะต้องทำมาให้ เนี่ย ทุกปีก็คือพี่บัวจะทำมาให้ มันจะเป็นแบบขนมเอยซอส เอยจะมีไส้กรอกกับไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ยเนาะพ่อบอกว่าสายเกินไปแล้วคืออะไรนะพ่อ
เรามาสาย
เรามาสายเหรอ ก็คือถ้าไฟเขียวไฟแดงนี้เราเลี้ยวซ้ายนะ คุณพ่อเขาจะชอบจอดกินข้าวแกงป่ะพ่อมันจะเป็นข้าวแกงใช่ไหม ข้าวแกงแล้วมีน้ำเต้าหู้เหรอพ่อ
ใช่
ร้านไหน ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไม่มีใครอยู่แล้วญาติไปแล้ว
เนี่ยเต้าหู้
ตอนเด็กๆอาจจะชอบมาเชงเม้งมาก เพราะมันจะแบบสนุกแก มันจะต้องได้ปักธง มันจะได้แบบจุดประทัดใช่ไหมมันเป็นสิ่งที่ฉันชอบมากตอนเด็กๆนะคะ ตอนโตน่ะ <laughs> ขี้เกียจตื่น วันนี้เราต้องไหว้กี่ที่นะคะพ่อสาม ใช่สามที่ เริ่มจากอาเหล่ากงก่อน แล้วก็ไปอากงอาม่านะคะ ซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ step นะคะ ต้องไหว้ที่ศาลเจ้าก่อนเนาะแต่ว่าพ่อบอกว่าวันนี้เรามา late ก็ต้องเข้าเลยนะจ๊ะเพราะญาติๆเขาคงไม่มีใครอยู่แล้วที่ศาลเจ้านะคะ ปกติก็คือต้องไหว้ตรงนี้ก่อนนะทุกคนนั่นไงญาติๆนู่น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 
ไปตรงนู้น
ก็คือหมูปิ้งหอมมาก ฉันสนใจหมูปิ้ง
เขาบอกเลยป่ะ
เขาบอกว่ากางเกง
ป๊าต้องซื้อใหม่แล้วล่ะกางเกงขาดแล้ว
อันนี้คือต้องซื้อใหม่
ดูหน้าแดงเลย
ต้องซื้อใหม่เหรอ กางเกงต้องซื้อใหม่ แล้วเราก็มาไหว้นะ เมื่อกี้ถามเจเจว่า เรามายืนอยู่ข้างหน้าตั้งนานแล้วเราไม่ไหว้หรือไง เจ๊บอกเรามารวมญาติเฉยๆให้ผู้ใหญ่ไหว้ไป เอาไหมยูทูบเบอร์ตัวน้อยไหมซะหน่อย <laughs> เขินน่ะ ก็คือยืนรวมญาติแล้วก็กลับขึ้นรถ ดูคุณสุทัศน์เริ่มกินแล้วเหรอ สักหนึ่งไม้ก็ได้อ่ะหนึ่งไม้ สักหนึ่งไม้หมูปิ้งร้านประจำ ไปจ้ะ ไปที่แรกกันค่ะ ก็คือที่แรกจะเป็นอาเหล่ากงกับอาเหล่าเจกอยู่ด้วยกันนะคะ หลุมที่สองก็คืออาเหล่าม่า หลุมที่สามก็คืออากงอาม่าอ่ะ correct ที่แรกก็จะเป็นเหมือนแบบเขาบอกว่าก็จะเล็กหน่อย
ใช่
ที่สองที่สามก็คือจะใหญ่ขึ้นมาเยอะๆ ที่แรกนะจ๊ะ ไปค่ะ มีเพลงด้วยอ่ะ บอกเจ๊เข้าซีนเข้าซีนอ่ะโปรย อ่ะโปรย ปกติเราก็ต้องโปรยนะคะ
เป็นคนท
ใช่ ปกติแทบจะต้องเป็นคนทำ แต่ตอนนี้แทบมีหน้าที่เป็นตากล้องนะทุกคน ก็เลยจะต้องถ่ายไปด้วย ไปค่ะ นี่นะคะ รองเท้าก็คือหลุยส์วิกตองนะ
ใช่ค่ะช่วงนี้ทองแพงนะคะ
หญิง
ทองแท่งก็มา
ทองแท่ง
ทองแท่งก็มา โอ้โหนี่หลายสิบบาทนะคะเนี่ย
น่าจะเอาเครื่องบินมาด้วยเนาะ
ใช่
เครื่องบินส่วนตัว
กุชชี่กุชชี่ก็มา อันนี้คืออะไรคะไหนดูซิ
เสื้อ
อ๋อเสื้อกุชชี่
โต๊ะจีนย่อมๆ เจ๊เก๋จะเป็นผู้ที่รู้ทุกเรื่องของญาติญาติ
ไอจี รู้กระทั่งไปรี
อันนี้อะไรนี่เป็น
ระหว่างที่เขากำลังเผากระดาษเงินกระดาษทองนะ Tabbii.K ผู้หิว ก็ขึ้นมานั่งกินไส้กรอกรอค่ะ มันเป็น traditional ของฉันเว้ย มาเชงเมงฉันต้องกินไส้กรอก ไม่ได้มีแบบเดียวนะจ๊ะ หลายแบบมาก เขาเผากระดาษเงินกระดาษทองกันอยู่เนาะ ให้กำลังใจญาติญาติอย่างห่างๆ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ เมื่อกี้ถามพ่อนะคะว่าที่ดินฮวงซุยอะแพงไหม
นี่ 60กว่าปีแล้วนะ
ตรงเนี้ยก็คือซื้อมา60กว่าปีแล้ว
ร่วมหมื่นอะ
ร่วมหมื่น60 ปีที่แล้วก็เหมือนเป็นแสน
อันต่อไปเป็นล้าน
อาม่ากง อันที่สุดท้าย
อันนั้น 30 ไร่
30 ไร่
อ๋อไร่หนึ่งขุดแล้ว
ฮวงซุยแบบ30 ไร่
แล้วถ้าในฮวงซุยนี่มัน ถ้ามันเป็นไร่เนี่ยเขาขายไร่หนึ่งอะหลายล้าน
อากงอาม่าก็คือพ่อของคุณพ่อนะคะ อันนั้นก็คือจะเป็นที่สุดท้ายที่เราไปไหว้30 ไร่
ถ้าใครไม่มาไหว้เขาก็จะหลายๆปีเขาก็จะรื้อ
นี่หลักแสน เอาออกไปเลยเหรอ
ออกตรงนี้ทุกปีต้องจ่ายค่าสมาชิกไงมาอยู่ก็ต้องมีค่าบำรุงรักษา
อ๋อ อันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอาเหล่าม่า ก็คือคุณทวด Let's go ค่ะ ที่ที่สองนะคะอาเหล่าม่าจ้ะ อากาศเริ่มร้อนแล้วจ้ะ ไปค่ะหญิง ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะใหญ่ขึ้นนะจ๊ะพ่อบอกว่าอาหารก็คือจะจัดเรียงตามความชอบของผู้ที่มาไหว้นะคะเพราะฉะนั้นอาหารก็จะไม่ค่อยเหมือนเมื่อกี้จะมีเหมือนแบบ3เมนูตรงนี้ใช่ปะแล้วก็จะเป็นผัดๆพวกนั้นก็คือจะไม่เหมือนกับอาเหล่ากงกับอาเหล่าแปะนะคะซึ่งอาเหล่ามาชอบกินแบบนี้ค่ะ เมามันมากคนที่เมามันที่สุดในกลุ่มญาติคือเจ๊เก๋ เจ๊เก๋รู้โลกรู้ โชว์หน่อยพูดภาษาจีนให้ฟังหน่อย
บอแมน
บอแมนไหว้รอบที่3แล้วนะคะซึ่งปกติก็คือจะต้องไหว้3รอบใช่ไหมทุกคนเราไหว้รอบที่3แล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะเหี่ยงแล้วก็ไปที่ต่อไปกันค่ะ ให้พี่ๆคนขับรถเผา หญิงไปต่อนะคะเสร็จแล้วนะคะที่ที่2ไปที่ที่3ที่3บอกเลยว่าเป็นคฤหาสน์พ่อบอกว่าอยู่ตรงนู้น เนี่ยแต่เนี่ยกำลังจะหลับ ง่วงมาก โอ้ทางคือเล็กมาก
พอเราทำไว้เล็ก
ฮวงซุยอาม่าก็เหมือนแบบพระราชวัง
นะต่ำลงต่ำเนอะเหมือนต่ำ
เราจะกินโต๊ะจีนกันข้างสุสานเลยค่ะมา ซึ่งฝั่งนี้นะคะจะเป็นฝั่งของอากงนะคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งอาม่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารวันนี้มีอะไรบ้างของอาม่านะคะโต๊ะจีนจ้ะ ของโปรดฉันคืออนนู้นจ้าขนมจีบจ้า กระดาษเงินกระดาษทองมีรองเท้านะคะ ทอง เสื้อผ้า ซึ่งเราไหว้ครบ3รอบแล้วนะเดี๋ยวเราจะกินโต๊ะจีนข้างสุสานกันจ้ะ เราก็จะกินบรรยากาศแบบนี้กันเลยนะคะหญิงฉันเจอนี้ของเจ้ฉันเปิดให้ดูนะ <laughs> รีวิวแบบเรียวๆแรงจริง <laughs> มันแรงจริงนะ ดูผมพี่กิ๊กนะดูดิแรงจริง น่าซื้อมากโต๊ะจีนที่แท้ถูก
มีทุเรียน
มีทุเรียนด้วยจ้ะ
และนี่พัน
ภูละ 3,000 อันนี้คือ 3,000 หรอ
เป็นก้านยาวใช่ไหมดูแล้วแพงมากอ่ะนี่น่าจะเป็นก้านยาว
กรอบแล้วข้างในนุ่ม อันนี้พูละ 5,000 นะเนี่ย
อร่อยว่ะ
เห็นไหม
อร่อยเหรอเจ๊ เจ๊ก็ได้คอนเทนต์แล้วนะกินทุเรียนข้าง สุสาน <laughs> มาจ้า มา
มาอีกนะอีกโต๊ะนึง
จิ้มให้มันหมด
อร่อยนะทุกคนรีบกินเร็ว
เดี๋ยวมันหายร้อนเหรอ
เดี๋ยวแมลงวันตอม
อ๋อ
อร่อยดีขนมจีบอร่อย
จีบอ่ะไม่เป็นไร
นะ
อืม เขาแบบ ปรุงตรงนี้เลยนะจ๊ะโต๊ะจีนอะผัด5อย่างนะคะเฮียบอกมาก็จะมีแปะก๊วยมีแห้วมีพุทราเกาลัดแล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีก เผือกนะ <laughs> มา สักหนึ่งคำ บรรยากาศญาติๆก็คือกินข้าวกันนะคะ
อาโตจะเข้ามาเลยเหรอ
ปลาช่อนลุยสวน
ไงกี่เข้าไป
กุ้งซอสมะขามนะคะเขาบอกต้องกินเลยนะคะเดี๋ยวหมด <laughs> เขาบอกต้องกินเลยนะคะเดี๋ยวหมดค่ะ อันนี้เมาส์มอยถึงพี่เจี๊ยบกันนะคะว่า ไม่เจอเลยนัดการกินเหล้าที่บ้านนางสรุปก็คือไม่ได้ไปพี่คนหนึ่งป่วย แบบดีมากกุ้งเด้งแบบสุด อันนี้ผัดหมี่ซั่วนะคะน่ากินมากบางทีการมาเจอญาติน่ะมันก็เหนื่อยใช่ไหมคนมันก็เจ็บคอพูดเมาส์มอยเนาะ เห็นไหม แม้แต่ในวงตระกูลก็อยู่ยากถ้าเราพลาดแบบ <laughs> ถ้าเราพลาดถ่ายคลิปแบบนึงเราก็จะไม่รู้ข่าวสารเนี่ย นี่คือก็เลยไม่รู้เรื่องเลยมัวแต่ถ่ายกินเขาก็ซิปกันเสร็จแล้วไม่งั้นอ่ะรู้เรื่องแล้ว <laughs> มา
กินเยอะมาก
กินข้าวกับอากงเยื่อไผ่จ้า น่ากินมาก นี่เขาบอกว่าอร่อยทุกจานหมดทุกจานเจลลี่อร่อยหรือเราหิว อร่อยทุกจานเหรอ เราหิวแหละ โต๊ะจีนน่ะบรรยากาศดีด้วย ลมก็ดี ว่าเราอยู่สูงสุดบนเขาสูงสุด
ไม่มีใครมายุ่งเป็นเพื่อนกับเราเลย
ใช่ เพราะว่าที่จอดรถนี้ก็ของเราเองหมดเลย จริงๆเราจะจัดคอนเสิร์ตไหมงานวันเกิดปีหน้า
สถานที่พื้นที่พอสำหรับทุกคน
ไม่งานวันเกิดแทบปีหน้า แปะก๊วยมะพร้าวอ่อนนะคะ พอไหว้เสร็จนะคะก็จะ แยกย้ายบ้านญาติขนกลับบ้านอ่ะปิดคลิปให้หน่อยไหมเจลลี่ ดูบ่อยปิดคลิปให้น้ำหน่อยเร็ว โอเคทุกคนตอนนี้ขึ้นรถแล้วนะคะ อากาศร้อนมาก 42 องศา ฉันตัวไหม้
โอ้โหร้อนร้อนเละไอ้ตุ๊กแล้ว
ร้อนใช่ไหมไม่ไหวแล้วนะจ๊ะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะก็พาทุกคนมาแบบขำๆเนาะมาแบบดูบรรยากาศในครอบครัวเชงเม้งกิจกรรมเอยอะไรเอยเนาะแล้วก็พามากินข้าวข้างสุสานนะจ๊ะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย